สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับวันนี้เราจะมาจัดดอกไม้นะครับวันนี้แบบ
โอ้โห มีกาแฟดำด้วยเนาะ
มีกาแฟดำด้วยวันนี้หอมมากอยากให้ผู้ชม ได้กลิ่นกาแฟจังเลยกาแฟหอมมากเลยสั่งมาจาก ต่างจตจว หอมมาก หอมตั้งแต่แบบว่าชงปุ๊บเนี่ยสามสี่บ้านแล้วถามว่าซื้อกาแฟตัวนี้มาจากไหนว่าคือมันหอมหอมจริงๆอ่ะ หอมจริงๆวันนี้จัดตัวเล็กๆนะครับจะวันนี้จัดเป็น
วันนี้จะอะไรครับ ตัวเล็กๆเนี่ย
จัดพวก กุหลาบหินพวกอะไรเงี้ยครับเล็กๆน้อยๆครับอืม
อ๋อ ออกแนวนั้นว่ะ
จัดออกแนวสวนเนี่ยแบบว่าบางคนแบบอาจจะเบื่อ การจัดประเภท ดอกไม้อะไรเงี้ยอุ้ยขอเป็นเนี่ยประเภทอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวจัดให้ครับอาจจะมีดอกแซมเล็กๆน้อยๆครับอย่างเงี้ยครับนี่ครับ สีม่วงสีอะไรเงี้ยครับ คือเป็นคนชอบสีสีม่วงสีอะไรเงี้ย เราก็เลย ต้องคงคอนเซ็ปต์คนชอบสีม่วงไว้ คือเป็นคนจริงๆอ่ะเป็นคนจัดดอกไม้ชอบแนวโทนโทนสีม่วง สีม่วงสีขาวอย่างเงี้ย คือม่วงก็ม่วงไปเลยขาวก็ขาวไปเลยอย่างเงี้ย ครับว่าบริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนตัวเอง
มีหน้า
เพราะว่าเพราะว่าจะเป็นที่ทำอะไรจะต้องเอาตัวเองเป็นเป็นที่ตั้งอืม
หืม มีหน้าเนาะฝนไม่ตกแล้วช่วงเนี้ย
<laughs> จุดธูปปักตะไคร้อยู่
อืม
ช่วงนี้ปักตะไคร้
บริสุทธิ์ผุดพอง
<laughs>
ฝนก็เลยไม่ตกสักที
มาแล้วจะมาแล้วจะมืดมาแล้ววันนี้โอเค วันนี้ก็มาจัดดอกไม้นะครับดูก่อนนะครับ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทั้งหลาย กดดูกดติดตามกดคอมเมนต์ หรือว่าท่านใดต้องการที่จะเปิดร้านดอกไม้อยากจะ จัดดอกไม้ก็ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง นะครับ เบอร์โทร แล้วก็เบอร์ไลน์ก็เบอร์เดียวกันเบอร์ไลน์ก็เป็นเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ด้วยนะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง เข้าไปเป็น ไอ ดี ไลน์เลยจะเห็นแบบว่า คนจัดดอกไม้เลยเข้าไปไลน์ปุ๊บก็จะเห็นคนจัดดอกไม้แล้วใส่สโลง อยู่ แถวเขื่อนศรีนครินทร์
ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
เป็นพม่ามาก่อนนะ
เหรอ
<laughs> ดูนะครับ แล้วปักลงไป อาจจะมีบัวเบอร์อะไรบัว บัวบัว
ฝักบัวแห้งนะครับ
บัวแห้งครับต้องมาตากให้แห้งก่อนนะ ค่อยใช้
อันนี้เป็นลาเวนเดอร์นะครับ
ใช่ครับลาเวนเดอร์ครับสีม่วง ลาเวนเดอร์หรือ forget me not ไม่รู้ น่าจะ forget นะ
มันเป็นคล้ายๆพลาสติกนะครับ
หรือยังไงไม่รู้ อ่า แล้วแต่ใครจะเรียกครับ เรียกได้ตามที่คุณแบบว่าถนัดแล้วกัน
แต่ตัวนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนหัวสับปะรดหรือเปล่าหรือยังไง
อืม อ่า
ดอกหญ้า
ดอกอะไรก็ไม่รู้ดอกหญ้าครับอันนี้มันเห็นมันดูแปลกดี อันนี้คนคนคนจัดชอบเฉยๆบอกไม่ถูกว่าดอกอะไร
บอกได้คำเดียวว่าชอบ
อ่าอันนี้ชอบอันนี้ชอบเป็นส่วนตัว
อืม
ชอบเฉยๆแต่เวลาเราจะปักแล้วก็มันจะปักยากเลยครับถ้าสมมติว่าเราปักลงทั้งอันหมดเนี่ยมันก็จะไม่สวย อันนี้มันจะดูเป็นพลาสติกนะครับเป็นพลาสติกแต่มันพลาสติกดูเป็นพลาสติกนิ่มครับ ดูดูดีมีชาติตระกูล ว้าย
แต่เขาใช้ลวดแข็งมากเลยนะ
แข็งมากเลยอ่ะจากเมืองจีนเขาใช้แบบว่าไม่กลัวเปลืองเลยนะเนี่ย เมืองเขาสงสัยผลิตเหล็กมั้ง
ลวดเบอร์อะไรสิบสองเหรอ
น่าจะแข็งมากเบอร์สิบสอง ถ้าเบอร์สิบหกจะไม่เท่าไหร่ เนี่ยครับ จับเป็นรอบด้านนะครับอันนี้ อันนี้ตั้งเป็นรอบด้านนะครับ
เล็กๆน่ารักน่ารักวันนี้
เล็กๆครับ ใช่ครับก็ใส่สีส้มม่วงส้ม
อันนี้กุหลาบหินเนาะ
กุหลาบหินครับ ดอกปอมปอม เหมือนดอกเหมือนดอกเข็มบ้านเราเนาะ
เหมือนเหมือนอยู่ครับ
เหมือนอยู่เนาะดอกเข็มกลมๆดอกเข็มทำให้กลมนะ
เขาเรียกปอมปอมเหรอ
ดอกปอมปอม
มันดอกเข็มนะ
เหมือนดอกเข็ม มันดูน่ารักน่ารักดีก็ได้มาใส่ บางทีดอกไม้บางตัวเราก็ยังไม่เคยปักก็มีนะเพราะว่า เรา เราอาจจะไม่ชอบไงเราพอเราไม่ชอบเราก็ไม่อยากจะปักไงแต่จริงๆดอกไม้มันมีเยอะนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ปักก็เพราะบางทีตลาดเขายังไม่ต้องการไง พอเราจะไปปักปุ๊บตลาดเราไม่ต้องการแบบนั้นน่ะเราก็ต้องปักไม่ได้ลูกค้าปักแล้วลูกค้าแบบอืมมันไม่ยังไม่ถูกใจอะไรเงี้ยครับ คือคือเราปักดอกไม้เราก็ต้องเอาตามตลาดเนาะ เอาตามที่ลูกค้าเราต้องการเอาตามที่ลูกค้าเราบอกว่าเฮ้ยสนใจนะเดี๋ยวเอาไปแล้วก็ขายได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าเราปักตามอำเภอใจเรา บ้างมันก็ปักได้อยู่ครับแต่มันไม่ได้เงิน เพราะเราต้องการเงินอย่างเดียวอะเงินเงินเท่านั้นอะ แก้ปัญหาทุกอย่างอะไรเงี้ย เงินเท่านั้นที่แก้ปัญหาเราได้ทุกอย่าง ไม่มีเงินก็ทุกข์นะจ๊ะอืม เข้าใจไหม
อันนี้มันมันตัดกันเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่มันตัดกันโชะเชะโบ๊ะเบ๊ะเลยครับ
เอา
โบ๊ะบะละบึ้มเลยฮะ
ออกออกปลายส้มๆมาตัดกับม่วง
เออส้มๆใช่ใช่สีมันคอนทราสต์กันเลยครับ สีอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ย แต่อะไรก็ไม่รู้บุอย่างเงี้ย อืมจัดอย่างนี้นะ สไปเดอร์ เนาะ บา บางทีเราก็ต้องดูว่าเออเราเป่ามาแล้วมัน มันได้ไหมมันสวยไหมอะไรด้วยนะครับว่า สีมันโอเคไหมอะไรเงี้ยครับ แต่นี่สีมันแบบว่า สีมันโอเคไงเราชอบสีประมาณนี้ เราชอบเราก็ปักไป นะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับ
มีอะไรใส่อีกไหม
ไม่มีใส่แล้ว
เนาะ
ใส่แล้วก็เต็มแล้วจ้ะ แล้วแซมใบนะเป็นใส่ เป็นกิ่งมันเนี่ย นี่ครับ ใบมันก็ใส่ไปหมดไปเลย เหลือแค่นี้เอง เดี๋ยวจะคิดราคาดูนะว่าประมาณเท่าไหร่ตัวนี้ นี่ครับอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะเป็นด้านสองรอบด้านนะครับรอบด้าน เห็นรอบด้านนะครับ นะฮะถ้าเราถ้าเราจะใส่ ปักอันนี้อีกก็ได้นะจริงๆนะใส่แบบข้างหน้าหลังได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ใบตัวนี้มันหน่อยหน่อยนึง
ไปล้างเต่าอ่ะ
อ่าใบหลังต่อ ให้มันดูแบบ มีมีมีหน่อย เพราะใบหลังเต่ามันจะช่วยให้ สีมันแบบว่าอันนั้นขึ้น ดูธรรมชาติขึ้นนะครับ ใบหลังเต่า อ่ะเนี่ยครับ เรียบร้อยครับ
เท่าไหร่นะเมื่อกี้
ฮะ
กดกดแล้วเท่าไหร่
สี่ร้อย
สี่ร้อย
ใช่มาแพงมาก แต่มันก็สมราคาอยู่นะ เพราะอะไรไหม เพราะว่าดอกไม้มันเป็นพวกพวกนี้มันจะแพง ส่งที่สี่ร้อยบาทเสร็จแล้วครับเรียบร้อยครับ หนึ่งชิ้นครับ
ฝากร้านเราด้วย
ฝากร้านด้วยนะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ร้านอยู่ที่ตลาดธนบุรีหรือสนามหลวงสองนะครับถนนเลียบคลองทวีวัฒนานะครับ ชื่อร้านดอกไม้บุญหลั่นหรือพุทธรักษานะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่งขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ